สวัสดีค่ะพบกับสะเก็ดข่าวนะคะสะเก็ดข่าววันนี้เป็นเรื่องของน้องๆนักเรียนล้วนๆเลยนะคะบอกเลยว่าเด็กๆของเรานี่เขาก็เต็มที่นะคะที่แรกไปที่จังหวัดตรังค่ะ ไปที่โรงเรียนบ้านทุ่งส้มปล่อยอำเภอนายงค่ะก็อยากให้น้องๆนักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้เรื่องเกษตรการทำนาเอาแบบทุกขั้นตอนสอนกันตั้งแต่ไถนานะคะมาหว่านข้าวแล้วก็ดำนาจนได้เป็นข้าวเปลือกสุดท้ายค่ะมาจากเด็กๆลงมือสีข้าวกันนะคะคุณครูสองท่านนี้ก็บอกว่าเดี๋ยวเผื่อหนูทำไม่เป็นคุณครูทำให้ดูก่อนแต่ครูคะดูท่าจะไม่ไหวนะคะคุณครูก็ขอยอมแพ้ค่ะเมื่อครูสีข้าวไม่ได้อาทีนี้ครูขามาดูเด็กๆสีข้าวกันบ้างดูเด็กสองคนช่วยกันสีข้าวอย่างคล่องเลยนะคะ อาทีนี้น้องคนนี้สีข้าวคนเดียวก็ยังสบาย สีเสร็จยังสบายอยู่ไหมลูก
เหนื่อยไหมเหนื่อยครับไหมเหนื่อยครับ
โถเหนื่อยพักก่อนนะคะ
Okay. Yeah.
สะเก็ดข่าวต่อมาไปที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะในพิธีจบการศึกษาของหนูๆระดับชั้นอนุบาลแน่นอนนะคะเด็กเล็กเนี่ยมารวมตัวกันก็จะเป็นแบบนี้ไม่มีนิ่งเลยค่ะ จับปูใส่กระด้งชัดๆเต้นกันไม่มีเหนื่อยเลยนะคะนี่ลูกจ๋าลูกจ๋ายืนเต้นบนเก้าอี้กันไปเลยค่ะ
Wow.
โอ้โห นี่แค่จบระดับอนุบาลยังฉลองกันขนาดนี้สุดยอดไปเลยค่ะลูกค้าและสะเก็ดข่าวส่งท้ายยังอยู่ที่เรื่องของเด็กๆที่เขาก็เต็มที่เหมือนกันนะคะไปที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ ไปที่งานปิดภาคเรียนของน้องๆนักเรียนโอ้โหขอให้สนุกเต็มที่เลยนะคะเพราะว่าจะไม่เจอกันอีกหลายเดือนเสื้อผ้าหน้าผมแต่งกันมาเต็มที่มากๆแหมแต่งขนาดนี้ก็ต้องเก็บภาพกันหน่อยนะคะและเพื่อให้ได้ภาพที่ประทับใจแม่มดต้องบินได้ช่วยกันอีกค่ะ ต่อกันที่การแสดงมีหลายชุดเลยนะคะแต่มาชุดนี้แสดงอยู่เครื่องเสียงดับแล้วหนึ่ง รอค่ะลูกค้านิ่งไว้รอเพลงมาและไม่นานเพลงขึ้นเต้นต่อได้ค่ะบนเวทีหนูก็เต้นไปตามเพลงที่ซ้อมมาแต่ที่เต็มที่มากๆข้างเวทีค่ะ ทั้งคุณครูคุณแม่โอ้โห สุดๆไปเลยค่ะ
It's a boy DJ right here, yeah. แค่เวลามาทำให้เราได้พบกัน
โอ้โหทางคุณครูแล้วก็คุณแม่เนี่ยก็เต็มที่กันมากไม่ได้เก็บกดอะไรใช่ไหมคะและพบกันได้ใหม่ในสะเก็ดข่าวสวัสดีค่ะ